สวัสดีครับ ชื่อติ่มซำอภิโชคประเสริฐรุ่งเรืองครับ ปัจจุบันนี้ทำ Startup ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของโลจิสติกนะครับ ชื่อว่า AIRPORTELs แล้วก็ MAKE SEND Delivery นะครับ รวมถึงการทำอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะฮะ นอกจากนั้นแล้วเราก็เป็นวิทยากรและ mentor ให้กับ Startup ยุคใหม่ด้วยครับ ข้อผิดพลาดส่วนใหญ่ที่เจอมาในอดีตนะครับ ก็คือการที่เราพยายามทำสินค้าที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อขายสินค้าตรงนี้ในตลาด แต่ปัญหาที่เจอก็คือว่าสินค้าที่ดีที่สุดของเราไม่มีความต้องการอยู่ในตลาด พูดง่ายๆคือเราพยายามสร้างสินค้าที่ดีแต่ไม่มีใครต้องการนั่นเองนะครับ สำหรับปัจจุบันนี้นะครับ Startup ที่จำเป็นจะต้องมี mentor หรือ coaching เหตุผลมันมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับ การที่มี mentor นะครับ Startup จะสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างง่ายมากขึ้น เพราะ mentor จะสามารถบอกได้ว่าคุณควรจะใช้เครื่องมือใด ใช้หลักการใดนะครับในการทำธุรกิจ 2 ครับ mentor จะแชร์ประสบการณ์ต่างๆ มากมายว่าสิ่งใดที่ควรทำสิ่งใดที่ไม่ควรทำและ 3 ครับความสำคัญคือ connection ครับ connection เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากในปัจจุบันนี้ เพราะว่าต่อให้คุณมีเงินทุนที่ดี คุณมีธุรกิจที่ดี แต่ถ้าท่านไม่มี connection ที่ดี การขยายธุรกิจที่เติบโตอย่างเร็ว ที่เรียกว่า Startup นั้นเป็นไปได้ยากมากขึ้นครับ ปัจจุบันนี้ต้องพูดตรงๆครับว่าไม่เหมือนเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าใน 10 ปีที่แล้วเนี่ยใครอยากทำธุรกิจนะครับจำเป็นที่จะต้องไปเรียน MBA หรือว่าไปลงเรียนคอร์สแพงๆ ต่างๆ มากมาย และพอลงธุรกิจจริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องใช้เงินของตัวเองนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มี Incubator รวมถึงนะครับสถานที่ต่างๆ ที่คอย accelerate หรือว่าพัฒนาธุรกิจได้เยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับที่เชียงใหม่นะครับก็จะมี STEP นะครับรวมถึงอุทยานวิทยาศาสตร์ต่างๆ หลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคใต้หรือภาคอีสานก็มีเช่นเดียวกัน นะครับดังนั้นปัจจุบันนี้มีเยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับ Startup Guide Market Validation Program 2023 นะครับ ถือว่าเป็น หนึ่งในโปรแกรมที่ดีมาก ๆ จากช่วงเวลาที่ผมมีโอกาส mentor และ coaching ในช่วงเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมา นี่คือโปรแกรมที่ เรียกได้ว่าถูกมองข้ามไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาเยอะมาก ๆ แต่เป็นอีกหนึ่งในโปรแกรมที่สำคัญ เหตุผลเพราะว่าโปรแกรมนี้นะครับจะสามารถทำให้ผู้ประกอบการ สามารถตั้งคำถามได้ถูกต้อง ลงไปสอบถามลูกค้าได้อย่างถูกใจ และรู้ครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเก็บ feedback หรือเก็บข้อมูลจากลูกค้านั้น สามารถนำมาพัฒนาได้จริง ๆ หากทุกท่านนะครับอยากที่จะติดตามโปรแกรมนี้นะครับสามารถที่จะโหลดตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ลงสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่โปรแกรม Startup Guide Market Validation 2023 นะครับ แล้วเจอกันครับ